ตำมะยมใส่กล้วยให้พี่น้องกิน กล้วยได้ความฝาด มะยมได้ความเปรี้ยว มันจะตัดกันพี่น้อง เอากล้วยกับมะยมมาล้างดีๆ แล้วก็ไปหั่นเป็นหั่นเป็นแว่นเป็นแว่นกล้วย เสร็จแล้วกล้วยมาหั่นเป็นแว่นเป็นแว่นพี่น้อง เนี่ยใส่ครกเลย อาจจะมืดจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวเปิดไฟ ครับ ใส่เกลือจ้ำจักหน่อยนะ ตำใส่กล้วยแตก หน่อยพี่น้อง ซ้ำใส่มะยมลงไปเลย เดี๋ยวพอใส่หลายมันจะเปรี้ยว มือหนึ่งตำมือหนึ่ง จับโทรศัพท์พี่น้อง ตำไปเรื่อยๆจนกว่ามะยมจะแตกแหละ ได้ที่ยัง ได้ที่แล้ว เติมผงนัว น้ำตาล มันจะออกเปรี้ยวหวานๆนะออกรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนะพี่น้อง ปลาร้า ถ้าพี่น้องบ่มีปลาร้าขวดกับปลาร้า ก็ได้พี่น้องนะ หอมพี่น้อง ชิมเดี๋ยวชิม จะให้ชิม บ่เปรี้ยว